แม่ผมก็บอกให้เตรียมข้าวของเกี่ยวกับไหว้ร่างทรงให้เตรียมไป ผมก็ขับรถเนี่ยพากับลูกไปด้วยครับ จนถึงบ้านร่างทรงฤาษีเลย เขาก็แนะนำนะครับว่าให้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วก็บุหรี่ซอง แล้วก็ค่าครู99 บาท นะ ร่างทรงบอกผมมาอย่างนี้ แล้วเขาก็หยิบสายสิญจน์มาหนึ่งเส้น แล้วก็ผูกแขนให้ลูกสาวผมครับ แล้วก็ท่องคาถาแล้วก็เป่าหัวลูกสาวผมมาทีนึง ผมกับแฟนก็เลยก้มลงกราบ แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านกัน ผมขับรถออกมา ผมก็ถามแฟนผมว่าสบายใจขึ้นหรือยัง แฟนผมตอบว่าสบายใจขึ้นแล้ว แล้วเขาถามผมว่าแล้วที่ร่างทรงบอกว่าเด็กคนนั้นน่ะ มีกรรมร่วมกับเธอคืออะไร
ครับ
ผมบอกว่าไว้เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่ตอนเนี้ยยังไม่อยากเล่านะ ก็มีเสียงแกรก แกรก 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 แล้วก็แกรก แกรก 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 เสียงเหมือนคนเอาไม้หรืออะไรบางอย่างแข็งๆ นะ รูดประตูตรงทางออกระเบียงชั้นสอง
รูด
รูด ใช่ ประตูชั้นสองบ้านผมเป็นประตูไม้ ผมก็ลุกขึ้นมาเนี่ย มาฟังแล้วมันเสียงอะไร สักพักมันก็ดังขึ้นมาอีก ผมก็เตรียมลุกออกไปจากเตียงนะ เพื่อที่จะไปดูว่ามันคือเสียงอะไร แต่สิ่งแรกที่ร่างทรงพูดออกมาเลยคือเรียกผมอะเข้าไปนั่งใกล้ๆ ผมก็โอเค เข้าไปนั่งใกล้ๆ ก็ได้ ร่างทรงก็คนเนี้ย ก็ถามแฟนผมนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรล่ะ ผมเบาๆ บอกไปว่าเดี๋ยวไปดูแป๊บเดียว เธอนอนกับลูกไปก่อน เดี๋ยวเขามา ผมก็ลุกเปิดประตูเพื่อไปดูทันทีครับ ผมก็เดินตรงไปประตูทางออกระเบียง ก็อธิบายประตูนะครับ ก็คือประตูไม้ ข้างบนเนี่ยจะเป็นกระจกที่สามารถมองทะลุออกไปข้างนอกได้เลย
ครับ
ผมก็ยืนมองประตูอยู่ห่างๆ สักพักก็มีเสียงแกรก แกรก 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 ออกไปอีกครับ ผมก็เดินตรงไปเพื่อไปเปิดประตูครับ เลยว่ามันคือเสียงอะไร แต่ในขณะที่ผมเปิดออกไปอะ สิ่งที่ผมเห็นผ่านกระจกออกไปด้านนอกนะ คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวอยู่นอกนะครับ ว่าเขาอยู่แถวนั้นหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นครับ ผมก็เลยยืนหันมามองที่ประตูแล้วพูดกับอากาศไปว่า ถ้าหนูยังอยู่ตรงเนี้ย หนูอยู่ต่อไปได้นะ พี่จะไม่ไล่หนูไป หนูอยู่จนกว่าจะไปสู่ภพภูมิอื่นได้ ค่อยไป แต่ถ้าหนูอยู่อะ พี่ขออย่างเดียวเลยคืออย่าแกล้งน้องอีก แล้วพี่จะคอยทำบุญไปให้ แล้วต่อไปเนี้ย พี่ซื้อขนมหรือของเล่นมาให้ พี่จะซื้อมาเผื่อหนูด้วย หนูได้ไม่ต้องไปแย่งของน้องเขา พอผมพูดจบประโยค ก็มีเสียง อืม ดังมาจากประตู ตอนนั้นนะผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ ตอนนั้นก็เลยเดินกลับมาเข้าห้องเพื่อที่จะเข้านอน แต่ผมก็ถามนะครับว่าเสียงอะไร ผมก็บอกไปว่าเสียงประตูมันคงลั่นอะ เพราะมันคงลั่นมาเองฮะ ไม่มีอะไรหรอก ก็บอกให้เขานอนไปเถอะ หลังจากวันนั้นมาครับ ผมก็ซื้อชั้นวางของมาตั้งตรงมุมบ้านชั้นล่าง เวลาผมซื้อของเล่นให้ลูกผมเนี่ย ผมก็จะซื้อมาเป็นสองชิ้น ให้ลูกหนึ่งชิ้น แล้ววางไว้บนชั้นหนึ่งชิ้น แล้วทุกวันพระอะ ผมกับแฟนอะ ก็จะซื้อขนม ซื้อของอะไร ของถวายเงี้ยมาตั้งไว้ให้เขา ตอนนั้นผมคิดไหนๆ ไหนๆ ก็ไหนๆ อะ อยู่ด้วยกันละ ผมก็เลยตั้งชื่อให้น้องเขาไปเลยครับ จะอยู่กับลูกไงสองคน จะทำไงต่อดี แต่ตอนนั้นก็คือโชคดีครับที่คุณป้าเจ้าของที่นะ ที่ผมซื้อที่แปลงไว้ปลูกบ้านนะ เขารับช่วยดูแลลูกสาวผม หลังจากนี้ผมจะเรียกว่าคุณย่าบุญธรรมแล้วกันครับ แทนคุณป้าแล้ว จนวันเผาศพเนี่ย ก็มีการเปิดโลงศพตามพิธีปกตินะครับ แต่ในตอนนั้นน่ะคือผมทำใจไม่ได้จริง ผมขอเวลาสักเลยนะครับตอนนั้น ตอนที่เปิดโลง ซื้อให้ไป ที่ผมพูดไปแบบนั้นนะเพราะว่าตัวผมเองอะทำใจไม่ได้ครับ แล้วไม่ได้การจากไปครับสักครู่นะครับ
ได้ครับได้ครับ
อยากให้เขาอยู่ต่อผมอยากให้เขาอยู่ต่อนะอยากให้เขาเห็นว่าลูกของเราเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจบพิธีศพเนี่ยชีวิตผมก็เปลี่ยนไปหลายอย่างเลย คือตอนเช้าผมก็ขับรถไปส่งลูกสาวผมที่บ้านย่าบุญธรรมครับ แล้วตัวผมก็ไปทำงาน ตกเย็นเลิกงานผมก็ขับรถไปรับลูกสาวกลับบ้านครับซึ่งบางวันย่าบุญธรรมก็ไม่ให้กลับ แล้วก็ให้นอนที่บ้านเขาไปเลย ทุกครั้งที่ผมกลับมาถึงบ้านเนี่ยผมจะเดินเข้าไปในครัวก่อนเลย แล้วก็เดินไปดูหลังบ้านนะเพียงเพราะชีวิตผมบางอย่างขาดหายอะไรขาดหายไปนะครับ จนผ่านมาเป็นเดือนเลย ผมก็เฝ้ารอให้เขากลับมานะครับแต่ก็ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กไม่มีเงาผ่านไปผ่านมาหรือแบบมาเข้าฝันผมเพื่อสื่อสารได้เลยครับ จนมีอยู่คืนนึงผมก็เข้านอน คืนนั้นลูกสาวผมอะนอนอยู่บ้านย่าบุญธรรมครับ ผมก็นอนปกติของผมนะครับ แต่เดือนนึงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่แฟนผมเสียชีวิตไปเนี่ย ผมนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นมาตลอดเลย หวังว่าเขาจะมาให้ผมเห็นในสักวันหนึ่งจนเช้ามืดวันหนึ่งครับ ผมก็ตื่นตอนเช้ามาตามปกติผมรู้สึกว่าแน่นหน้าอกจังเลย ผมก็เลยยกแขนลงจากหน้าอกผม แล้วผมก็ ผมนอนทับมือขวาผมอยู่ไว้ที่หัวนะครับแล้วมือซ้ายผมแนบลำตัว แต่ผมกลับใช้มือซ้ายยกแขนที่วางไว้บนตัวผมไปวางไว้ตรงฝั่งขวา ซึ่งมันจะเป็นแขนของผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมนอนเอา ผมก็มีแต่อากาศนะครับ ไม่มีอะไรตอบกลับมา แต่ตอนนั้นผมเริ่มเชื่อแล้วครับว่านิกแน่นอน เพราะตอนเขามีชีวิตอยู่อะ เวลานอนนะครับ เขาจะต้องกอดผมบ้างเอามือพาดหน้าอกผมบ้างเอาขาก่ายตัวผมบ้างเนี่ยตลอดเลย แล้วก็มีอวัยวะของเขานะครับพาดตัวผมทุกคืนนะครับเป็นนิสัยประจำตัวเขาเลย ผมก็มองนาฬิกาตอนนั้นครับตี 5:30มันเหมือนผมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับ เพราะ1 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เขาเสียชีวิตไปเนี่ย ผมใช้ชีวิตแบบอะไรตายอยากมาตลอดเลย ไม่มีวันไหนเลยที่ผมจะไม่คิดถึงเขา ห่วงเขาว่าจะเป็นไงบ้าง ผมก็นั่งมองห้องตัวเองไปรอบๆนะหวังว่าเขาจะออกมาให้เห็นนะ แต่ก็ผิดหวังครับเขาไม่ได้ออกมาให้เห็น แต่ผมเชื่อมั่นนะว่าผมไม่ได้คิดไปเองแน่นอน ผมเลยลุกเตรียมตัวไปทำงานตามปกติบ้าน ผมก็มองเข้ามาในบ้านอีกทีนะครับ ผมก็เอะใจอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าตั้งแต่นิกเสียชีวิตผ่านมาเดือนนึงแล้วเนี่ย แต่บ้านของผมทำไมมันสะอาดอยู่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ได้สังเกตบ้านตัวเองนะครับว่าเป็นยังไงแต่ด้วยปกติเวลาบ้านคนที่ไม่ได้กวาดไม่ได้ถูมาเลยเป็นเดือนมันจะต้องสกปรก
มีฝุ่น
ใช่อย่างน้อยมันต้องมีฝุ่นในบ้านนั่นแหละตอนนี้ผมเดินกลับเข้ามาในบ้านอีกรอบนึง ลองสำรวจดูตามพื้นตามโซฟาทุกอย่างมันดูสะอาดเหมือนกับว่ามีคนดูยิ้มแย้มแจ่มใสได้แล้ว มันรู้สึกดีนะครับเพราะอย่างน้อยผมก็เหมือนรู้แล้วครับว่าเขายังอยู่ ตกเย็นเลิกงานผมก็ไปซื้อข้าวเพื่อไปกินที่บ้านนะครับ แต่ผมก็ซื้อข้าวไปเผื่อเขาด้วย แวะรับลูกกลับบ้านสองคนก็ไปนั่งกินข้าวกันนะครับ ผมก็เทข้าวใส่จานแล้วก็วางไว้ข้างด้วยจานหนึ่ง ลูกสาวผมก็ถามว่าพ่อเทข้าวอีกจานทำไม ผมก็ตอบไปว่าพ่อเทให้แม่ลูกเผื่อแม่เขาหิวข้าวเขาจะได้กินข้าวพร้อมเราสองคนด้วย ก็หลังจากวันนั้นนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนบ้า ในความคิดผม ผมคิดว่านี่เขายังมีชีวิตอยู่ตลอดเลย ซื้อข้าวผมซื้อมาเผื่อ เสื้อผ้าเขาในตู้ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ตัวไหนฝุ่นจับผมก็ออกมาซักให้ ข้าวของเครื่องใช้ของเขาอะยังคงวางอยู่ที่เดิม อะไรที่มันดูเก่าลงอะผมซื้อมาเปลี่ยนให้ วันหยุดก็สองคนครับ พ่อลูกช่วยกันกวาดบ้านถูบ้าน ก็ยังคุยกันนะครับ ว่าเนี่ยถ้าแม่ยังอยู่อะแม่ได้ไม่บ่นเราว่าเราสองคนสกปรก ลูกเขาก็ค่อยๆโตตามวัยนะครับ จนเข้าสู่วัยเรียน เข้าเรียนได้แล้ว ซึ่งย่าบุญธรรมเนี่ยก็เป็นคนจัดการเรื่องเรียนจนหมดเลย จนวันหนึ่งลูกสาวผมก็มาบอกกับผมว่า ขอนอนคนเดียว อยากแยกห้องนอนกับพ่อแล้ว ผมก็เอ๊ะหรือว่าลูกสาวเราเริ่มโตแล้ว ผมคิดแบบนี้ หรือว่าที่โรงเรียนเขาสอนมา ผมก็โอเคลูกอยากนอนคนเดียวก็ดี เดี๋ยวพ่อขอเคลียร์ห้องชั้นบนอีกห้องก่อน เลือกเองแล้วกลับมาจัดห้องให้เขาครับสอง